ป้อนขวดนมลูกยังไงดี ลูกไม่มีปัญหาท้องอืด ไม่สำลัก ลดแหวะนม ป้องกันปัญหากรดไหลย้อน สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ สารพันปัญหาจากการป้อนขวดนมที่ไม่ถูกวิธี ในคลิปนี้พี่กัลมีเทคนิคในการป้อนขวดนมที่ถูกวิธี ลดปัญหาลูกน้อยท้องอืด แหวะนม สำลักนม และป้องกันปัญหากรดไหลย้อน และที่สำคัญค่ะคลิปนี้พี่กัลมีขวดนมโซวิเน็กนะคะ ขวดนมสัญชาติสเปนที่อยู่ครองใจคุณแม่ชาวยุโรปมากว่า 40 ปีค่ะโซวิเน็กเป็นขวดนมที่มีลวดลายในแต่ละคอลเลคชันโดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ ลายก็น่ารักแบบนี้นะคะตามที่พี่กัลโชว์ค่ะ ปลอดภัยจากสาร BPA และ BPS ขนาดพอดีกับมือเจ้าตัวเล็กในแต่ละช่วงอายุค่ะ สังเกตว่าขวดนมจะมีความเว้าค่ะทำให้จับถนัดมือ ไม่ดูดสี ไม่ดูดกลิ่น และทนความร้อน สามารถอบ UV ได้นะคะทำให้ง่ายต่อการทำสะอาดฆ่าเชื้อค่ะ ถูกใจพี่กัลมากๆเลยค่ะ และยังมีจุกนมนะคะ หลากหลายรูปแบบค่ะ คุณแม่สามารถเลือกตามความชอบหรือลักษณะของลูกน้อยได้เลยค่ะต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเทคนิคในการป้อนขวดนมเพื่อลดปัญหาต่างๆกันค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ท่าในการป้อนขวดนมค่ะสำหรับทารกนะคะ ในช่วงแรกเกิดถึง 3 เดือน พี่กัลแนะนำว่าให้อุ้มลูกทุกครั้งที่ป้อนขวดนมค่ะ เพื่อส่งเสริมสายสัมพันธ์ระหว่างผู้ป้อนและก็ลูกน้อยค่ะ โดยที่ระหว่างป้อนให้คุณแม่มองตา สบตา พูดคุย ร้องเพลง สร้างช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับลูกน้อยค่ะ โดยผู้อุ้มต้องนั่งในท่าที่สบาย นั่งอย่างมั่นคง เพื่อป้องกันการปวดเมื่อยแล้วก็ไม่สุขสบายค่ะ อุ้มลูกในท่าศีรษะสูงนะคะ ประมาณ 45 องศาค่ะ ไม่สูงไปกว่านี้ ข้อที่ 2 ค่ะ การจับและการถือขวดนมนะคะ ที่กระตุ้นการดูดลูกแล้วก็ไม่เกิดปัญหาสำลักค่ะ เวลาที่เราป้อนขวดนมนะคะ จุกนมนะคะ ตรงนี้นะคะจะต้องไปอยู่บริเวณเพดานอ่อนของปากลูกนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดกระตุ้นกลไกการดูดนั่นเองค่ะ เหมือนเราให้ลูกกินนมแม่จากเต้านั่นเองค่ะ จับขวดนมในแนวราบ ยกขวดสูงประมาณ 15 องศา เมื่อลูกกลืนนมไม่ทันก็ต้องหยุดพัก นอกจากนี้เราไม่ควรยัดเยียดให้ลูกกินนมค่ะ เราควรให้ลูกกินนมเมื่อพร้อม ถ้าลูกอิ่มเราก็ควรพอค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ การป้อนขวดนมที่ป้องกันการเกิดแก๊สหรือลมในระบบทางเดินอาหาร ลดแหวะนม ลดปัญหาท้องอืด และป้องกันปัญหากรดไหลย้อนค่ะ วิธีการให้เราเอียงขวดนม ให้นมมาอยู่ที่จุกนม พักอุ้มเลยระหว่างให้นมค่ะ อาจทุก1ออนหรือครึ่งทางของปริมาณนมที่น้องดื่ม หลังจากให้นมเสร็จแล้วก็อย่าลืมอุ้มเลยประมาณ 30 นาที หรือจนกว่าลูกจะสบายตัวค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เลือกจุกนมที่มีขนาดเหมาะสมตามวัยและเหมาะกับพฤติกรรมการดูดของลูกน้อยค่ะ เด็กแต่ละคนมีความแตกต่าง พฤติกรรมการดูด หรือลักษณะการดูดก็แตกต่างกันค่ะ ซึ่งจุกนมทุกยี่ห้อในท้องตลาดก็จะมีขนาดของไซส์จุกนมค่ะ ซึ่งขนาดของไซส์นะคะ ก็หมายถึงว่าขนาดของรูจุกนมที่น้ำนมไหลนั่นเองค่ะสำหรับลูกน้อยวัยแรกเกิดถึง 3 เดือนแรกพี่กัลแนะนำว่าให้ใช้จุกนมขนาดเล็กที่สุดค่ะอย่างจุกนมของ Swinex นะคะ รุ่น XX Pro ตัวนี้นะคะ จะมีจุกนมไซส์ SS ค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดถึง 3 เดือน จุก Swinex รุ่น XX Pro ตัวนี้นะคะ จุกแบนและมีความสมมาตรค่ะทำให้ลิ้นลูกนะคะ จะดูดลักษณะคล้ายกับธรรมชาติค่ะ ซึ่งนะคะลักษณะจุกนมที่แบนแบบนี้นั่นเองค่ะ เหมือนกับหัวนมคุณแม่เวลาที่อยู่ในปากลูกค่ะทำให้จุกนม XX Pro ตัวนี้จึงเสมือนการดูดนมแม่จากเต้าค่ะ ฐานเว้านะคะ โค้งเล็กน้อยค่ะ เพื่อรองรับกล้ามเนื้อปาก ลิ้นกรามของลูกน้อย ซิลิโคนมีความนุ่มเป็นพิเศษค่ะ และสามารถควบคุมการไหลของน้ำนมเสมือนการดูดเต้านมแม่ มีรูระบายอากาศป้องกันปัญหาโคลิก นอกจากการเลือกขนาดไซส์แล้ว เราจำเป็นจะต้องเลือกจุกนมที่เหมาะกับลักษณะการดูดหรือว่าพฤติกรรมการดูดของลูกน้อยค่ะ ในเด็กที่ชอบดูดเบา ในเด็กที่คลอดก่อนกำหนด น้ำหนักตัวน้อย แรงดูดจะน้อยค่ะทำให้ลูกดูดนมเบาค่ะ แล้วก็ทำให้ได้น้ำนมน้อย น้ำหนักก็จะไม่ค่อยขึ้นค่ะ กันก็แนะนำว่าให้คุณแม่เลือกใช้จุกนม Swinex รุ่น Round Teat ค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดของน้ำนมค่ะทำให้น้ำนมไหลได้ง่ายขึ้นค่ะ กรณีที่ลูกน้อยไม่ยอมดูดขวดนม ติดดูดเต้านมแม่ พี่กันก็แนะนำว่าให้คุณแม่เลือกใช้จุกนม Swinex รุ่น Anatomical Teat นะคะ ตัวนี้ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ ลักษณะจุกจะมีความแบนนะคะ แล้วก็มีปลายตัดอย่างนี้นะคะ เวลาเข้าไปในปากลูก ก็เสมือนการดูดหัวนมของคุณแม่นั่นเองค่ะ และในเด็กที่บางครั้งชอบดูดแรง บางครั้งดูดเบา หรือในเด็กที่ช่วงแรกของการดูดนมหิวจัดค่ะ พอดูดไปสักพักหนึ่งพอง่วงก็ดูดเบาลงทำให้เกิดปัญหาสำลักนม ป้อนขวดนมในเด็กลักษณะแบบนี้บอกเลยว่ายากนิดนึงค่ะ ซึ่ง Swinex นะคะก็มีจุกนมที่ตอบโจทย์นะคะ ปัญหานี้ค่ะ เป็นจุกนม round tip นะคะ รุ่น 3 Position ค่ะ อันนี้นั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นของจุกนมนี้นะคะ นอกจากเป็นแบบ round tip แล้วนะคะ จุดเด่นของเขาคือสามารถปรับความแรงของการไหลของน้ำนมได้นะคะ 3 ระดับค่ะ โดยจะมีสัญลักษณ์บอกที่จุกนมค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะลองให้ดูนะคะ ถ้า 1 ขีดคือไหลช้าสุด 2 ขีดปานกลาง และ 3 ขีดคือไหลเร็วสุดค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งจุกนมแต่ละแบบนี้นะคะ คุณแม่สามารถนะคะ เปลี่ยนมาใช้กับขวดนมนะคะของ Swinex ได้ทุกรุ่นนะคะ ก็คือว่าตอนไปซื้อครั้งแรกอาจจะซื้อแบบนึงค่ะ ปรากฏว่าลูกนะคะ ไม่ชอบดูดแล้วก็เปลี่ยนจุกนมค่ะ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนขวดค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับความรู้นะคะ เรื่องการป้อนขวดนมที่ช่วยลดปัญหาลูกท้องอืดสำลักนม ลดแหวะนม ป้องกันปัญหากรดไหลย้อน หากคุณพ่อคุณแม่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Swinex ที่มีจุกนมหลากหลาย ตอบโจทย์ปัญหาของคุณแม่มาพร้อมกับขวดนมที่มีลักษณะลวดลายนะคะ สวยเก๋ไม่ซ้ำใครค่ะ สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามไปได้ที่เพจ Swinex Thailand หรือช่องทางออนไลน์ค่ะ เดี๋ยวพี่กันจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ